เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดนะ จริงๆแล้วเมื่อคืนโน่โทรมาหาคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่รับสาย
เพราะว่าคุณพ่อยังไม่พร้อมจะคุยหรือ
คุณพ่อไม่รับสายก็มานานแล้ว
พ่อโกรธเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่โกรธนะครอบครัวเรามีสองคน เมื่อมีคนเข้ามา คุณพ่อก็ต้อนรับ เมื่อเขาออกไปเขาก็ไม่ใช่คนในครอบครัวคุณพ่อไม่มีอะไรจะคุย ไม่ได้โกรธ แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอกไม่มีอะไรจะคุย
ถ้าเขาติดต่อมาหลังจากนี้โดยการมาหาคุณพ่อเองคุณพ่อจะทำยังไงคะ
ก็ ถ้ามาก็คงจะคุย
หากคุณกำลังมองหาสินค้าเทคโนโลยีสมัยใหม่ คลิกมาที่ www.ecocomshop.net เรามีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พร้อมใช้ราคาประหยัดจัดส่งไว มั่นใจในการรับประกัน ทั้งอุปกรณ์สื่อสาร การขโมย
กล้อง IP
เครื่องมือวัด
เครื่องตั้งเวลาอัตโนมัติ
ติดตั้งระบบบันทึกเสียง call center
ระบบโทรศัพท์ในองค์กร
จัดหาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากประเทศจีน โทร 093-160-1939